เฮ้ยเปิดพัดลมใส่เนาะ
เอาก็บริปิดวงยางเลย
บ่ว่า
เอ้าเดี๋ยวปิดนะ
อืม เดี๋ยวปิด
อืม
เอาเงี้ยไปข้างหลัง
ต่อนะครับ
มึงกินจะน้ำแข็งตายเด้อบัด มึงกินน้ำได้นะ มึงมีแก้วแทงแข็ง
โอ้
ปาดกระตุกอะไร
เราตัดขวดท่านนี่หายละ
หมอน้ำมีมั้งเลย
ตัดขวดเอา
นี่บ่
ตัดเลย
ที่ได้บ่ควร
อืม
อืมต่อเลย
รอยาก
ตัดโลนา ตัดลูกบำรุงห้ามตัดเลย
เห็นว่าขวด แต่ว่าย่านว่าหาขวดยากเนาะซื้อเป๊ปซี่จะได้กินขวดไอ้จังไรขวด
เยอะ
ผมแม่นติเนาะไป เออ
แต่เละ ไม่เห็นแค่เอาเองเลย
โอ้มันเก็บตะกะนี่ไว้เนาะคือแม่นี่ว่ากินขนมจีนฮะ
อืม
ปวดโพ
เดือนหนึ่ง ประจำกูหารอบไปแล้ว
รวมเบิร์ดนะครับบอก ทีมทีมน้ำนะ
กินมันเต็มที่บัดนี้
บอก
กินบ่เบิด บัดนี้ไล่แล้วก็บ่อยากบ่แซ่บว่าซั่น
นี่เหมือนว่า
เนี่ยมันเฮ็ดไล่แล้วก็อื้อกินบ่เบิดบัดนี้เนาะโอ้บ่อิ่มแม่นบ่ มันอยากมันอยากอืดเด้บัดนี้ สบายดีสบายดีหนึ่งคนเนาะ
เดี๋ยวโทษแล้วอะไร
ที่ได้เลย
บ่ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดหาก็ ขึ้นไลฟ์สดครั้งที่สอง ของในปีนี้เด้อนี่ หาก็ขึ้นไลฟ์สดครั้งที่สองในปีนี้ มีเวลาเด้
ดูไปเชื่อเอ้ยไอ้
ใน YouTube เนาะ
เมื่อมันได้อันเป้าแล้วก็เอาโบยมันดินน้ำเขาเลยถือดินมาลาบ
ฮะ
อะไรวะ
ปลาโน่
อ๋อ
เออ บ่ได้บ่สบายใจ
อืม
ต้องไปทำจุดใส่แล้วคนไล่แล้วเราอยู่อยู่มันก็เลยให้สองตัว
น่าจะอยู่ค่ะ
อืมค่อยกระเป๋า
โอ้ใกล้เติบเลยค่ะ
บอก
บ่ไกลนะ
ได้ยางทะลุทั่วไปแล้วแล้ว
อืม
เอาบ่ไกลหรอก
อืมเขาที่ว่าอยู่ในช่องอะไรฮะ
อืม
มาชมมาบ่ชมหมดเด้
โอ้
เดี๋ยวจริงมันต้องเป็นแบบนี้
อ๋อมันเป็นไข่ไข่มันได้หนึ่งตัวตัวนี้อืม
อืม
อืม
เขาปูสีโตเลยเนี่ย
บอก
หึผมกินไปเลยแล้วตกปะ
เป็นหน่อยก็ไปจังเลย
สบายดีสิบเก้าคนเด้อ
แม่นบ่
หึ
หน่อยกว่ามั้ง
เห็นบ่
อืม
สบายดีสามสิบสองคนพี่น้องโอ้ย
อันนี้พูดแล้ว
สบายดี สามสิบสองคนเนาะเขามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้คือไลฟ์สดครั้งที่สองพี่น้อง ถึงกลับมาจากประเทศนอก จัด อันนี้พี่น้อง ซอยจุ กับอันนี้ ลาบเนื้อ
อืม หน้าผาว่าได้สได้ได้ปีไปเลย เราวันที่สิบสามค่ะค่ะ
หึ เป็นยัง
ที่นั่งผาหัวเลย ปีไป
โอ้คอนเทนนาคักดีพี่น้องเลย
อ๋อ
ที่นั่งผาหัวเลย
เออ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 
ได้ปีไป
อืม
เรื่องผิดนะ
อืม
เผ็ดนะ
ไป เดี๋ยว
ผู้หมาเขาสดแห้งเลยมือเพราะมันสดแห้งมันแพงแต่ว่าเขาจะใช้สองตัวเนาะ
อืม
หมูข้าวเลย
ผู้นี้ข้าวบ่
เอ้ยหนึ่ง
พริกอันนี้เผ็ดเหรอ
อยู่ใน YouTube นี่ฮัน ถ้าไลฟ์สดเนี่ยของขวัญให้แพง แต่ก็ให้มาสองสินนี่สองบาทเลย
ขนมยังเผ็ด แต่คือเนี่ยเห็นหมูคือบ่เห็น
ให้มาของขวัญ ได้สองบาทเลยได้
อันนี้เผ็ดบ่
เออใน YouTube นี่
สิบหก
คนบางน้อย
สิบหกคน
บอกเขาบริคนละบริสุทธิ์ไลฟ์สดเดียว ตะกี้คุยก็จนเมื่อย
อืม
คนหนุ่มไปลอยก็ยังมี
แล้วคนเบิ่งเป็นร้อยคนเขาเบิ่งเอาพันแหละ
ไม่ใช่เลย
ไปแล้ว
กินนะ
อืม
หรือว่าจะไปทำปูหมาเหรอ
แมง
ยังอีกหรอบ่
ไปทำอะไรแล้วมัน
มันมีมีสองตัวครับพี่ปกติผมได้สามตัวนะ งั้นผมจะซื้ออีกถุงหนึ่งพี่แถมให้ผมนะ
เอาจากสันเลยบ่
อืม
เมื่อตัวนี้เป็นจังได
วาง
ไป
อืม รสชาติมันแซ่บอยู่
อืม
แต่ว่าออกหวาน
แม่นบ้านให้
อืมเผ็ด มันเผ็ดอันนี้ชื่อว่าเผ็ด
ว่ามาพริกกะเหรี่ยงจ้ะ
อืม
อืมอยากกินไข่อันนี้เลยว่าไทย คุณนี่คือบ่กิน
เนี่ยกูมา
อืม ใบนี้ ใบนี้สามสิบสี่คนแล้ว
เอ้ยชุบห้องแห้งหลาย
เอาผู้เสียเลยวะ
ที่สามทุ่มละ
แบบเดียวเนาะ
เออสามทุ่มละ
สามถุงครัว
สามทุ่มครึ่งละ โอ้โห เพชรบัน
พัดลมพัด
อืม
มันจริง
จะเลยจึงพัดลมทันเลย
วอนเขาก็สาย
ฮะ
คอยจึ้งนะ เออ
กี่ว่าสายไหม
อืมคือน้ำมันโหลดอยู่ตัวนี้
ก็คือยาน น้ำมันรถบ่หรอวะ
ที่คิวๆอ่ะ
แม่นบอก
ว่าหายลายวะ
ตีนมันค่ะ
อืมบ่กินมา
โอ้ยหนังใจกินดีพวกนี้ พอหนังใจกิน อืมผักลายเบียบลายมันผักมัน
เหมือนนี่แหละ
เนาะ
ตู้เย็นก็มี ลูกนั่นแหละ
เสียเมื่อบ่ เอาเมื่อแล้วบ่
เมื่อเรา เขาจะกินปูเขาจะกินเนื้อเอ้ายำกันแล้ว
มันแรงมันตีกันแล้ว
โอ้เดินในบริษัทแสนเนาะ
อืม
มันตีกันโบเบโบเบด้วย
เอฟซีไปหมดแล้ว โอ้ยเนื้อปูมันยังออกหวานเลยตัวนี้
ปูนหอยหอย
อืมมันมันมันราคาถูกกว่า
อืม
บอกโอ้มีแบบต่างวะ
อันนี้เนื้อมันก็ยังไข่กว่ามือนั่นตัว
อืมมา
ไข่เนื้อตัวนี้มันก็แน่นดิ
แล้วก็ข้าวให้
อืมอืม สบายดีสบายดี
ขึ้นไว้ลงไว้เนาะ
บนบนเลยวะ
อันนี้
สบายดี
สี่คน อืมมันขึ้นก็ขึ้นว่าว่าบ่
หึ
มินบอก
ยังคือมันคือน้ำมันรถนี่
อืมมันจะเอาเพื่อนเนาะ
อืม เอากินลงไปเอากินบ่เป็นหยังบ่
เป็นก็ไปดูจะซ่องคนแล้วนะ
เราดีเลย
มันคือกินน้ำมันรถ
ตีนมันค่ะ
อืม
มันกินอีกเหรอ
อืม กลิ่นมันออกขึ้นน้ำมันรถ ขึ้นมาสี่คน ไปไหนกันหมดเนี่ย
เฟซบุ๊กวะเนี่ย
บอ
ยูทูบ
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 โอ้
ไปไหนกันหมด เพราะว่าช่วงนี้บริขึ้นไลฟ์สดเด้ เป็นขมือโอ้ไลฟ์สดขมือ เยอะ เจอคนที่อันนั้นแน่นี่โอ้ยวายเฮานะ
บอก
ว่าข่าวอีหลีเหรอ
ว่ามันคือเละ
แต่ว่าเวลาขายของขวัญนำได้หลาย YouTube อะได้หลายของขวัญนะหลายกว่า Facebook เป็นบาทเลยนะก็ดิสิเบิร์ดแล้วเนี่ยคนเมืองสิเบิร์ดแล้วเนี่ย
โทรศัพท์เจ้ามันก็ค้างอยู่บ่
บ่ค่อย
คงคอยค้างเพราะว่ามันเห็นหล่นเลยนะค่ะ
อืม
อืม
เขาได้อังปงอังเปาละที่เขาสิให้ว่าสิให้ว่าผลท้ายของเขาจะเข้ามาใหม่พุ่นล่ะ
เอา โอ้ปิดอ่ะ
อืมอืมลืมเลยตายเลย
ต้องเก็บรถไทย
แต่ว่าจะมากละ
ว่าเจ้า
บ่เป็นพัวข่อยเด้อ
เรื่องของพ่อเจ้า
เขายังโสดเด้
สดแต่บ่สด
ขนาดกูมายังบ่สดเลยกินเบิ่งมินบ่
มันน่านี่ปูหมาตัวนั้นนะค้าปูหมาตัวนั้นนะบอกควรค้าปูหน่อยนะ
อืมนี่ค่ะมันนี่มันลองกัน
มันขึ้นนี่เปิดประตูนะ
อืม
เนาะเออนอนมารับแล้วเนาะ
โอ้ย มันคงบ่เปิดดอกว่ะ
แล้วก็เว้งเนาะแต่คนตกหมดเลย
อืม ยังมือจะตกมาใช้ตอนใดก็สิวะ
แต่เมื่อคืนนี่ฮ้อนอย่างเปิดได้เมื่อคืน
ว่ะ
มาทางพี่มามาพี่มันหอนเนาะมันไปหอนเขาเย็นเลยตอนฝนตกในมื้อนี้
มันฮ้อน
แต่เขาบ่เปลี่ยนเสื้อต้นเขาเอาเสื้อต้นไม้ให้หอนได้ต้นเสื้อต้นนี้มันวันนี้
คือบ่ไล่ TikTok บ่ต้องไล่แล้วบ่คนเบิ่งได้บ่
ลาย TikTok ถ้าผู้ใดผู้ใดมึงโอ้ทำมาไปคนเบิ่ง
กล้องมันตีงโพด
เบิ่งหันคนเบิ่งหันหลายแต่ว่า
พากล้องมันเอา
เฮาบ่ค่อยมีเวลาสิได้เล่นมันแล้วนะเมื่อบ้านก็สิเล่นก็สิได้ขึ้น
เขาจะว่าทำอะไรไป TikTok
ได้นะ
ได้กันบ่
แหละคือการเน็ตมี
โอ้
เดี๋ยวมันสร้างรายได้บ่ได้
อ๋อ
นี่เขาว่านี่หมู่แต่ว่ามันจะสร้างรายได้บ่ได้คือว่าแล้วเนาะผมก็บ่เคย
มันเปิดตะกร้าบ่ได้อยู่วะ
<coughs> ยันแม่นมั้ง
ให้เขาบอกว่าใส่ตะกร้าบ่
บ้านเฮา
บ่
ได้อยู่แล้ว
ได้บ้านเฮาบ่
บ่
เป็นสิผ่อนรถอะไรเดือนละสามล้านห้าแสน
ว่า
ฮะ
พอมาแรกสิผ่อนรถเดือนละสามล้านห้าแสน
สามล้านบาทบ่
สามล้านกีบเจะมาใส่สามล้านบาทโอ้โห
มันสามล้านห้าแสน
ผ่อนรถเอียละสามล้านห้าแสน
เออ
โอ้ยผ่อนไม่ได้มันจะไปผ่อนได้
เอาหนังให้ไหม
ใช่
สามคนเหมือน
เอาหนังให้
คนเดียวบ่เนี่ย
เอาแก้วเอา
เอาน้ำแข็งอยู่บ่
ใส่น้ำแข็งก่อนนะ
พอพอเดียว
ก่อนเดียว คนเราบอกก่อนเดียว เขากำนี้แซ่บเลย
บ่มัก
อืม
บ่มักข้าวกำบ่มักอิหยังแปลกๆบ่ก็ จะไม่ชอบของแปลกนะ
อันนี้บุกแปลกว่ะ
ของแปลก
ตอนอยู่ตรงกันทำกันบอกไปกินเป็นยังไงวะเนี่ย
อืม
เป็นเบิร์ดบ่
กินเป็นเบิร์ดต้องคบกัน
เออ
ถ้าเด็กกินเป็นเบิร์ดเป็นก้อยก็เป็นลาบก็เป็นลาบป้าก็เป็นพอเอามาขัวไข่ก็น้ำมันหอนก็ลงเลยบ่แม่นทอดสักเป็นขัว
อืม
เป็นขัวไข่
อย่าปากเลยเลยสดอยู่
แต่อย่าแล้วคนบ้านเฮาบ่ได้มาเบิ่งดอก
เออ
อืม อยู่ประเทศนอกบ่
อืม
เพราะยาวไทยเปิดบัญชีดังนอนเจ้า
ขนมอันนี้คือขนมไข่เดี๋ยวเนี่ย
อืม
เห็นบ่ ตะกี้
ขนมอย่าง เนี่ยเสือมันคือแหว่ง
อืม
ฮะ
ถ้าพี่กินบ่ มันคือแหว่งอยู่ค่ะ
พักตัก
คือฉีดยาเนาะเขาเอาข้าวมาขวดจะอยู่ตรงนี้เห็นบ่เลย
อืม
อ่ะ
ก่อนหอม
เดี๋ยวไปงอ
เขาเอามาปั่น แจ้งมาเถอะเนาะ เจ๊หัวเห็นกิน
หวานเอาขายดีขนมมัน
นุ่มไข่เกี่ยวกับคล้ายนี่แล้วเป็นแผ่นไงอ่ะ
เออขอดละพันขอดละพันเลยพี่น้องโอ้ย โอ้ได้ คนเฒ่ายังกินกับเขา แต่คนเฒ่าแล้วเขากินนี่กันเนาะ
กินขนมแกะมันในเบียร์
อืมกินเฉยๆเนาะ <laughs> ยังไงกินขนมปังแกงเบียร์
อืม กินได้
<laughs> มีมีขจีปาเต้นำนะ
อืมบ่
อืมตลาดค่ะ
ก็ละสามสิบห้าบาทมาขายดิ
อืม
น่องงัวก็มีตลาดบางซอนค่ะ
ไม่กินมะม่วงนะ
อืมน่องงัวค่ะมีสดๆเลยเพื่อนก็ยังไม่ได้เอาออกจาก
เอามาพี่นะ เอาบ่เห็นหนา
ไม่กินมะม่วงอะไรเงี้ย
อุ้ยนังปอกโทรศัพท์กัน
น่องงัวก็เท่าเท่าไรน้องงัว
ตัวให้ดิสองร้อยกว่าบาทเนาะ
บ่ได้หลาย
ไม่
เนาะ
อืมค่าขอตัวนั้น
สบายดีทุกคน
แบบเวลายามมันการอย่างการสั่นเลย
สบายดีสี่คนเนาะสองคนเนาะ
มื้อนี้ได้เพิ่นอยาก
ปิดประตูหน่อยเฮ้ย
เพิ่นอยากได้กล่อง
เอาหน่อย
ฮะ
ปิดประตูหน่อย
เอาหน่อยทุกคน นี่มา ไปขึ้นไลน์จาก ยี่สิบนาทีนี่ ทักทายผู้ใด เอฟ ซี ก็ได้
ร้านจะหยุดหยุดหมดแล้วหรือว่าหยุดแต่เจ้าคนเดียว
บอกคุณจ้ะ
อ๋อมื้อหยุดของเจ้า
บ่เห็นพอก่อน
เอื้อยอันนี้คือพนักงานใหม่บ่
เออ
เขาก็ยังมีเฮ็ดได้เฮ็ดเล็บคือเจ้า งานมันสบายเขาอยากตื่นสายเขาเมื่อยค่ะ
มูลค่าก็นั่ง
เดือนถือก็เอาไอ้
เนาะ
เขาเมื่อยเฮ็ดงานมันแบบว่าเฮ็ดงานทุกข์หั้นนะ บ่เป็นก็อย่าสิขอเฮ็ดเอา
สบายงานคนน้อยเนาะ
บ่ได้เงิน
ก็น่าอยู่เอาเนาะ
บ่ได้เงินคอมเงินแคมก็อย่าได้แต่อันนั้นก็เอา ได้แต่เงินเดือนก็เอา มันสบาย ไปเลย โอ้กินสีม่วงได้มื้อนี้
บ่ได้กันเนาะโอ้เอาว่าสั่นเนาะลาบเนื้อนี่
ขายกันเอง เบิ่งซีมก่อนเลยสีม่วงมันสิเป็น
ตายของกินในเบิ่งเลยทุกคนเด้อเออ เออไม่ไก่มัน
อืม
มีลาบเนื้อ แล้วก็อีหยังวะ ซอยจุพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบายดีห้าคนเนาะ ปูหมา หมดแล้ว
โอ้แซ่บดีเลยนะ สิไปซื้อก็มันอยู่ไกล
คนกิน
อ่าอยู่ไกลปูมา
เออ บ่ไป บ่ไปเนาะ
ไปจังซี่มันเบิดได้บัดนี้
อ๋อ
มันเบิดแล้วมั้ง
มาดี สบายดีสามคนเลยสบายดีเลยสามคน
มันสิไปเหรอ
ขึ้นมาสามทุ่ม สี่สี่ทุ่มแล้วบัดนี้
ไป
จะตุ่มเนาะ
ไปสิมา
สบายดีสบายดีแปดคนเนาะ
ฮะ
ขึ้น อืม สบายดีแปดคน อืม
ขึ้นไวลงไวเนาะ
คนเบิ่งน้อยก็
ให้เฟซเลยซะ
เขาฮู้แล้ว
คนบอกเรา
ยังบ่หลาย
มันดังเพราะหยังฮู้บ่
อืม
อืม
น้ำมันมันเด้
ต้องเอาน้ำมันมาทา
ไปถ่ายแล้วประมาณนี้ ที่แต่ข้างบนมันได้ลงมาไทย
แต่มันดังอยู่บนใด
อืม
อืม
มันดังอยู่ในหั่นแหละอย่าว่าไทยมันเสียดก็ได้ขี้เหนียงหั่นเด้
อืม
เออถ้าเอาน้ำมันมาใส่มันก็สิลื่นมันก็สิบ่ดังแล้วบัดนี้
มันโดดเนาะ
อืม เอาน้ำมันหยอใส่แล้วมันได้
โอ้ใส่ไม่ใส่เลย เดี๋ยวเงินซื้อหัวดมตัวใหม่เนาะอีกตัวหนึ่งมาตัวแห้งเลย
อันนี้ข้อยเสียวพันมันบ่แม่นหยังดอก
เปลืองไฟนะฮะ
เรื่องอะไรก็พิษ
เปลืองแห้งอะไรเนี่ย
ผมอำเรื่องเปื้อนเปื้อนอยู่แต่ว่า มันดังติเราคาดหูสักนอนก็บ่หลับแล้ว ตัวแล้วบ่ได้เปิดวะ
อืม
อืม
เดี๋ยวบ่ได้เปิด
โอ้ยเออ
อืม
ยุงบ่กัดพวกเจ้าบ่
ครับ
แล้วฉีดยากันยุง
เดี๋ยว
อ๋อ
มียุงกัดบ่สูงเลย
บ่แม่นข้อยถามพวกเจ้าเวลาพวกเจ้านอนนะยุงบ่กัดบ่
อืม
นี่แต่บ่ได้ดอกว่าเด้ ประตูก็ใส่
อืม ขออนุญาตยังยันยุงกัดของเจ้า แม่อิ่มค่ะเลย จนพุงออกอ้าย อิ่มค่ะอิ่มแน่ คือสิบ่อยากกินเนื้ออีกนานเติบ
อืม
กินเนื้อสองมื้อติด ร้านเก่าต้องเอาไปซื้ออะไรเงี้ยทางเขาไปซื้อ เรามาไม่จะส่งตรงงามมีแต่เอลสำเจ้านี่
ภายในภายในภายในสิบกว่าวันนี่แหละ
เป็นไง
YouTube สิผ่าน
บ่
สิสร้างรายได้ ได้อยู่ประมาณตอนนี้ได้อยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบกว่านาที
บ่
YouTube บ่
เอออืม
สงสัยผู้ติดตามหลายบ่
บ่ผู้ติดตามมันครบแล้วแต่ยังชั่วโมงมันบ่ครบ
โอ้จักพันละจักพันละ
ชั่วโมงมันต้อง สี่พัน ชั่วโมง
บ่ YouTube ไปไหน
อืม
ผู้ติดตามไปซะ
ผู้ติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพัน คน ถ้าคนถ้าคนที่เบิ่งคนเขานั่นเฮ็ดคลิปคนเบิ่งหลายมันก็ไวเนาะปีเดียวก็ผ่านเลย อันนี้ของข่อยบ่เกิน พัน สองพัน
ผู้ใดว่ามากดหัวใจให้
ห้าร้อย หกร้อยสิคลิป มีมีสูงสุดคือ หมื่นหกพัน
โอ้ YouTube พันหนึ่ง
อืม
Facebook ก็แถวนี้
Facebook เดี๋ยวนี้โอ้ย ยากเด้อ Facebook เดี๋ยวนี้
คนเห็นไลน์เนาะ
ยากแล้ว ยากแล้ว Facebook ตอนนี้
มันคนเห็นไลน์บ่
อืมยากเดี๋ยวนี้ยากแล้ว Facebook ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น
อืม
ชั่วโมง หนึ่งแสนห้าหมื่น แม่แห่งนักขอบาน <laughs> เขาเฮ็ดตะกี้ผู้ติดตาม ห้าพัน คน ชั่วโมง หกหมื่น นาทีถึงว่ายากแล้วตอนนั้นเนาะก็ยังว่ายากแหละ ก็ยังว่ายากแล้ว
บัดนี้คนสร้างรายได้ได้เป็นไฟกัน
อืมก็เป็น
ได้เออบ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ด
คือผู้บ่าวเก่าเหงาไทยแหละ
เฮ้ยว่าเก่าของ
อะไรโอ้ย
โอ้ยไปเลยอะจ้ะ
<laughs>
คือผู้บ่าวเก่าเนี่ยยังก็เนี่ยไล่
ตกใจเบิด
เออ
เนี่ยอุทัยวะอะไรวะ
ๆเนาะ
ผู้ได้อีกไง
<laughs>
แม่นบ่แม่นได้ดีเนาะบ่เนาะ
เออมาจักอะ
เขาคือจำบ่เคยพาผู้บ่าวเปิดโตมันจะเบิ่งนะ
แม่นอะไรเฮ้ย
มีคนเดียวนี่ก็เอาเอามีคนเดียวก็สัตว์ทองเอาสับบ่
อืมโอ้หมอสาม
<laughs> เขาจะเอาบ่
อืม
แม่นอะไร
โอ้ยต้องพบกันน้ำท่วมลังตีนให้ขี่ลังเจอืม
<laughs> อยู่ในไสล่ะคือว่าเจ๊
นี่หัวเสือกค่ะนี่
ป้าปั้นนำบ่เดียวเดียว
อืมตาเมือก ข่อยกำไผ่ยาง
อืม
เพิ่นกันยาง
เออ
ไอ้คนนั้นเอ้ยตีนจะสิเปียกก่อนนะเอ้ยลังเจ๊ลังเออ
บ่แม่นบ่แม่นคนละคนเลย
อืม
แต่พ่อกูมือน่ะเพียงพอเข่าเมียเมียให้เมียน่ะเพียงยางแข้งนะ
เออ
น่ะมันจะยางเองกับไรวะจ๊ะไม่ใช่เขาเจียนักก็นักกว่าอื
<laughs>
อืมจะสั่งอะไรนี่
อืมสบายดีสิบคนเด้อสบายดีสิบคน
ของมา
ทีแรกค่ะว่าตอนคบกันนี้ยังก็ดีเบิด
มื้อนี้มื้อนี้อยู่กันยาวๆพี่น้องประมาณสี่ห้าทุ่ม
อืม
นะเต็มเลย ก็เป็นผื่นอากาศหอนเนี่ยเต็มเลยวะ
ฮ้อนบ่ ฮ้อนอะไรยังฮ้อน
เพราะเขาเป็นผื่นบริษัท
อ๋อ
เป็นอากาศมันเป็นอะไรวะโดนเข้าตากแดดตัวเสาของบางอย่างเป็น
เป็นตั้งแต่เวลาอาบน้ำเมื่อคืนจะนอนไปเลย
หาผมหมูนะ
บ่ได้อาบคืนมาวันเราบ่ได้อาบน้ำเลยมาวันแล้วคืนเขาเนาะ เมื่อเขาบ่ได้อาบน้ำเลยเมื่อว่า หือผู้ใดล่ะ มีคนเขามาติดตามนี่ประเทศนอกนี่เดี๋ยว
ต่างประเทศวะ
อืมอยู่ใน Facebook ก็มีแต่คนต่างประเทศมาเขามาติดตาม Facebook ก่อน ต่างประเทศโอ้ยก็ว่า
ใครจะขอฝรั่งวะ
ดีแล้วเขาว่าคนต่างประเทศมาเขามา
คันพอเขียดอื่นดีคันพอ
มันได้เงินหลาย
คันจะพอคนรัสเซีย เดี๋ยวมาซอย
บ่
มาเห็นเล็บ
ไป
สีน่ะสีนี้ก็บอก บอกเฮาเอาทรงเหลี่ยมเฮาเฮ็ดทรงเหลี่ยมเพิ่นอยากให้เอาหมุนเฮาเอาหมุนเพิ่นอยากให้เอาเหลี่ยมแล้วก็เรื่องมากเพิ่นก็บ่อยากจ่ายเงินเฮา
อืม
บอกนี่
เป็นหยังวะ
บ่พอใจ เลือกสีธรรมดาแม่นบ่สีธรรมดามันสามร้อยบัดสีเกี่ยวมันหกร้อยมา
อืม
พอก็ทาสีให้ ขอเอาสีเอาทาสีไปนำขอไปต่างขอสีมาทาพอทาแล้วบ่พอใจ ย่างย่างไปที่ทาสีเหลืองมาแทกสีตีนเลยแล้วก็เฮ็ดน่ะแกงหัวอื้อห่าเลย
<laughs>
โอ้ นิสัยเสียแฮง
เดี๋ยวเขียนเปลวท่าว่าเล็บตีนเหมือนเล็บตีนไดโนเสาร์เลย
โอ้ย
อืม
ขอส่วนลด ลดแล้วลดอีกลดสามเปอร์เซ็นต์ อืม
ก็เลยจะได้ครับ
เฮ้กระเทือนมาเฮ็ดแล้วเราว่าก็เริ่มลดให้เขา กระเทือนเขาลงเขาเขาแล้วเฮ็ดของเขาเลยแม่นบ่แหละ
อืม
คนรวยยังคักเนาะยังประหยัดเนาะ
อืมอีรวยหายังผัวนี่ผัวยังให้นิสัยบ่ดีเลยผัวประเทศนี้เลย
เฮ้ยเบิดเท่านั้นแหล้วคนรวยแห่งประหยัด
นี่วะ
ประเทศใด
รัสเซีย
คือห้องคนจนคะแนนโตได้เก้าเลย
เอามาฮ้อน
เฮาบ่โตของเขาสำนะเฮาค่ะ
อืม คิดว่าซ้ำนึกเฮาพอใจซื้อว่าซะ
อืม เพิ่นหันพักอยู่หาพักอยู่เรือยาบ่อนเขาเฮ็ดงานน่ะเขาก็ลดให้อยู่แล้วสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว อืม
บ่พอใจขออีก ผู้ที่เป็นสามเปอร์เซ็นต์
ซ้ำนึกพอใจซื้อแล้ว
อู้มันได้เล็บเนาะ
เขามักเบิ่งหนังอันนี้นะเขาสร้างแม่มัน สร้างแม่ผัวมันหั้นนะ แยมค่ะ อืม หลายหลาย
แม่ผัวบ่ดีกับเฮาผัวดีกับเฮาก็พอแล้ว ไอ้ทางแม่ผัวก็บ่ดีแม่ผัวก็บ่ดีก็บ่เอาแล้วค่ะ กินหมดแล้ว
นี่ล่ะ จังซั่นบ่
อืม ผัวก็บ่ดีแม่ผัวก็บ่ดีใครอยากอยู่ เรื่องพวกกับขี้เหล้าเมาก้าวแม่พวกกระดาเขาเลยไม่สิเอาบ่เอาเรื่องของป้าแล้วเขา
อืม
ไปเลย
แต่แล้วคนแค่นี้แหละในอนาคตเลย
เอาเลย ตายเลย
ถึงอนาคตแล้วเนาะ
อืม
แบบว่า แต่ก็เป็นอีอันนี้ค่ะผมบ่ยอมดอก
โอเคแบตบูทแล้วทุกคนเลย
เบิดแล้ว มันคือหมดซักอ่ะ
แบตบูทเต็มเด้เมื่อกี้นี่ อันนี้เครื่องนี้ถ้าไล่โซนนานๆนะห่อนนี่ดับปุ๊บไปเลยเลย
อืม
เครื่องนี้ดับไปได้ผล
อ้าวมันไม่เครื่องมาจากวะ
โอ้
คืออะไรเหรอวะ
โอ้ ซับไปแล้ว สบายดีหกคนเนาะ ลงก่อนพี่น้อง มือหน้าพอกันไหม บาย
นี่มันนั่งว่าไก่ไก่ปลาไฟผมนะ
หืม
ไก่ปลาไฟนั่งวะ
บอ